สวัสดีครับ ผมมดปีเซียวอชครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ A. Lange & Sohne ในรุ่น Limited Edition 165 ปี Ferdinand Adolph Lange ครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะมาเป็นซีรีส์ 1815 แล้วก็มี moon phase อยู่ด้านซ้ายมือล่างครับผมพร้อมกับเป็นวัสดุ honey gold ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันว่าไอ้ honey gold เนี่ยมันเป็นวัสดุที่พิเศษกว่าวัสดุอื่นอย่างไร แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเรือนนี้นะครับก็คือว่าตัวนี้เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2010 แหละ แต่ว่าเราแทบจะไม่เคยเห็นมันอยู่ในตลาดเลย ซึ่งก็คือมันหายากมากๆ ซึ่งจริงๆ แล้วตัวนี้ก็เคยทำมาแล้วรอบหนึ่งครับ ก็คือตัว Emil Lange ตอนปี 1999 ที่มีรูปดาวคันไถอยู่บริเวณรอบตัว moon phase ครับผม ซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็หายากมากเหมือนกัน เราก็ไม่ค่อยเห็นในตลาด แต่ว่าเขาทำอยู่ 2 วัสดุ รวมกันเนี่ยมันประมาณ 300 ตัว แต่ว่าตัวเนี้ยทำอยู่วัสดุเดียว แล้วก็ทำอยู่เพียงแค่ 260 ตัวเท่านั้นครับผมเลยกลายเป็นตัวที่มีการผลิตที่น้อยกว่า ซึ่งก็กลายเป็นว่าตัวนี้มีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวที่เราจะสะสมมันครับผม ซึ่งวันนี้เราก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยครับ เรือนนี้นะครับต้องเรียกว่ามันเป็นรุ่นที่เป็นตัวพัฒนาต่อยอดมาจากตัว Emil Lange ที่ผลิตตอนปี 1999 หรือว่าตัวที่มีตัวคันไถอยู่บริเวณด้านซ้ายมือบริเวณเลข 8 นั่นเองครับผม แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยมันเป็นตัวที่เป็นตัวแรกเลยที่เขาตั้งใจที่จะทำ moon phase อยู่ในโมเดล 1815 ปกติแล้ว 1815 Up Down เนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่เขาจะใช้เป็นกระปุกลาน 2 ตัว แล้วก็มี power reserve อยู่บริเวณด้านซ้ายมือลงบริเวณเลข 8 หรือว่าตรงพระจันทร์ตรงนี้แหละครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็เอากระปุกลานออกตัวหนึ่งแล้วก็ดีไซน์ movement ของตัวชุดพระจันทร์เข้าไปใหม่ ซึ่งสิ่งที่มันสำคัญสำหรับตัวพระจันทร์ตัวนี้ก็คือว่าตัวนี้มันเป็นพระจันทร์ที่ในสมัยก่อนเนี่ยมันเคยเป็นพระจันทร์ที่แม่นที่สุดในโลกด้วย ก็คือมันสามารถ ถ้าเกิดนาฬิกามันเดินต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับก็คือมันจะแม่นไปอีกพันกว่าปีเลยทีเดียวสำหรับพระจันทร์ตัวนี้ก็เลยเป็นmovement ที่เขาค่อนข้างภูมิใจมาก แล้วก็เอามาเป็นตัว limited edition ครบรอบ 165 ปีของ Ferdinand Adolph Lange ด้วย ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเขาก็พัฒนาจากตัวเก่ามาแล้วก็up size ขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งครับผมซึ่งก็คือแต่ก่อนเนี่ยมันเป็น 35.9มิลลิเมตรครับผมก็up size เป็น 37.5 แต่ว่าสำหรับรุ่นที่เป็นปัจจุบันที่เป็น up down นะครับมันจะไซส์ 39 มิลเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็สำหรับคนที่ชอบสายเดรสตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างพอดีเลยทีเดียวอย่างโอ๊ตเนี่ยก็จะชอบไซส์นี้มากๆอยู่แล้วครับผมอย่าง 38.5 37.5 อะไรเงี้ย36 ก็จะเป็นไซส์ที่โอ๊ตใส่ค่อนข้างสวยขึ้นข้อบางเฉียบ เพราะว่าตัวนี้ความบางของตัวเขาก็จะอยู่เพียงแค่ประมาณ 9มิลลิเมตรประมาณนี้เองครับผมก็ใส่กับเสื้อเชิ้ตเสื้อสูทเสื้ออะไรก็ค่อนข้างจะ formal เลยทีเดียว และก็สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเรือนนี้เลยนะครับก็คือตัววัสดุของเขาเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ในรุ่นเก่าๆ หรือว่านาฬิกาปกติทั่วไป ถ้าเกิดเป็นทองเนี่ยเราก็จะเจอ rose gold มี yellow gold แล้วก็ white gold เนาะแต่ว่าสีของตัวนี้มันจะแตกต่างจากวัสดุของตัวอื่นค่อนข้างชัดเจนพอสมควรจนเราก็งงว่าเอ๊ะมันเป็น rose gold หรือว่ามันเป็น yellow gold กันแน่ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างพิเศษเลยก็คือวัสดุของเขามันจะเป็น honey gold นั่นเองครับผมซึ่ง Lange เนี่ยปัจจุบันนะครับถ้าเกิดเราจะหาวัสดุที่เป็น honey gold เนี่ยมันจะต้องเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น limited เท่านั้น แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดใครเคยเข้าที่ช็อปของ Lange นะครับรุ่นที่มันเป็น honey gold ทั้งหมดจะต้องถูกเก็บแต้มซื้อทั้งหมดเลยครับผมซึ่งไม่ต่างจากรุ่นที่เป็นพวก Odysseus หรือว่ารุ่นที่ซื้อแล้วมากำไรเลยครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าซื้อหน้าช็อปได้ก็แนะนำเลยครับผมแล้วก็ตัววัสดุตัวนี้มันมีความพิเศษนอกจากสีสันที่มันไม่เหมือนกับชาวบ้านแล้วด้วยนะครับก็ตัวนี้มันจะมีเป็นทองที่ต้องเรียกว่ามีความแข็งมากกว่าทองปกติทั่วไปพอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าเขาต้องการใช้วัสดุนี้เพราะว่าเขาต้องการให้นาฬิกาเนี่ยมันคงทนมากกว่าทองปกติทั่วไปเพราะว่าทองปกติทั่วไปนะครับเวลาเราใช้เราเอาผ้าถูหรือเอาผ้าที่ดีแค่ไหนถูเนี่ยพอมันมีเศษฝุ่นเนี่ยขนแมวมันก็ขึ้นง่ายครับผมแต่ว่ากับ honey gold เนี่ยมันจะมีความแข็งมากกว่าทองปกติทั่วไปพอสมควรเลยทีเดียวมันเลยกลายเป็นว่ามันมีความสามารถในการกันรอยขีดข่วนได้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับก็ดีงามมากๆเลยสำหรับในแง่ของฟังก์ชันของวัสดุตัวนี้ และที่มันพิเศษกว่านั้นก็คือว่าถ้าเกิดมันอยู่ใน FP Journe นะครับมันจะถูกเรียกว่า Straw Gold ครับซึ่งมันก็จะเป็นสีที่ทองเหมือนแบบเหมือนสีฟางเขาเลยเรียก Straw Gold ซึ่ง FP Journe นะครับมันจะถูกผลิตอยู่ในรุ่น Journe Society ครับผมซึ่งราคาของมันเนี่ยแพงมากเลยครับผมซึ่งถ้าเกิดเราอยากจับ Straw Gold หรือว่า honey gold นะครับเราก็มาเล่นที่ Lange จะดีกว่าเยอะเลยครับผมก็เชียร์ครับสำหรับรุ่นนี้ ทีนี้เราก็ไปดูกันที่หน้าปัดกันก่อนเลยครับตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยมันจะเป็นสีเงินแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นการแกะลาย guilloché layout ของเขาจะเหมือนตัวรุ่น 1815 เลย ตัวเข็มเป็นตัว blue steel ทรงอัลฟาแล้วก็หลักของเขาเนี่ยก็จะเป็นการสกรีนอยู่บนตัวแผ่นของตัวหน้าปัดเลย แล้วก็ตรงกลางเป็น guilloché ลายคลื่น ด้านขวามือด้านล่างบริเวณเลข4นาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นเข็มวินาที แล้วก็ขอบด้านนอกเนี่ยจะเป็นขอบรางรถไฟ สิ่งที่โอชอบสำหรับ Lange เนี่ยเวลาใช้งานจริงๆนะครับก็คือว่าเวลาเราตั้งเวลาเนี่ยเข็มมันขยับไปนะครับมันจะมีความรู้สึกว่า ตัว marker ของเขาหรือว่าปลายตรงหลักนาทีนะครับกับขนาดของเข็มตรงปลายเนี่ยมันเท่ากันพอดีเป๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราวางเข็มลงไปอยู่ในตำแหน่งที่มันเป็น marker พอดีมันจะรู้สึกมันสวยมันพอดีมันแตะขอบมันฟินเลยทีเดียวครับผมก็เลยเป็นจุดที่โอชอบมาสำหรับจุดนี้ แล้วก็วงด้านซ้ายนะครับมันจะมีตัวแผ่นของพระจันทร์นะครับแผ่นพระจันทร์ของเขาตรงนี้ใช้ทองคำในการทำด้วยครับผมแล้วก็รอบด้านนอกเนี่ยก็จะเป็น decoration รูปดวงดาวครับผมเหมือนพระจันทร์ที่อยู่รอบดวงดาวนั่นเองซึ่งจะแตกต่างจาก generation ก่อนที่เป็นดาวคันไถครับผมก็ตัวนี้ก็น่าเก็บเหมือนกันครับผมแล้วก็ใส่ก็โดดเด่นทำให้เห็นแล้วก็รู้เลยว่านี่มันไม่ใช่ Lange ปกติทั่วไปที่เราเห็นในตลาดครับผม ทีนี้เรามาดูกันที่เครื่องครับ ตัวเครื่องตัวนี้ของเขานะครับมันจะเป็นเครื่องรหัสเดียวกับตัวรุ่นก่อนเลยที่เป็น Emil Lange นะครับก็คือ L943 แต่ว่าตัวที่แล้วเนี่ยจะเป็นจุด1ส่วนตัวนี้เป็นจุด2ก็จะเป็นเครื่อง3เฮิร์ตซ์แล้วก็เก็บพลังงานได้ 45 ชั่วโมงครับผมตัวพระจันทร์ก็แม่นยำเท่ากันก็คือ 1,058 ปี base เดิมของเขาเนี่ยก็คือใช้เป็น base ของตัว 1815 up down นะครับแล้วก็ modify เอาโดยการใส่ฟังก์ชันพระจันทร์เข้าไป แต่ว่าสิ่งที่โอ๊ตชอบของตัวนี้นะครับก็คือว่าตัวเครื่องของเขาที่เป็น German silver นะครับที่มันมีสีแบบอมเหลืองอยู่แล้วนะครับเวลามันมาอยู่กับวัสดุของตัว honey gold ตัวนี้มันดูเหมือนกับว่ามันเป็นสีเดียวกันเลยครับผมจนกลายรู้สึกว่าเครื่องข้างในเนี่ยมันเหมือนทำจากทอง honey gold หรือเปล่าแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ครับผมมันก็คือตัว German silver เหมือนรุ่นอื่นๆนั่นเองครับผมแล้วก็สิ่งที่พิเศษสำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือว่าตัวการ finishing ตัวผิวสัมผัสของเขานะปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นลาย strip de Geneva เหมือนกับนาฬิกาทั่วไปเนาะแต่ว่าตัวนี้เขาทำเหมือนกับนาฬิกาช่วงยุคปีประมาณ 1,800 ครับที่ไม่ได้ใช้การขัดลายแบบ strip de Geneva แบบปกติทั่วไป แต่ว่าเขาจะใช้เป็นพวก forging หรือว่าใช้เป็นลายขัดแบบ solarization ครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นลายที่คล้ายๆกับด้านนอกเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันเหมือนเป็นลาย sunburst แต่ว่าเป็น sunburst ที่เป็นทิศทางแบบเยอรมันสไตล์ครับผมก็สวยงามมากๆ ส่วนตัวกลางเนี่ยเขาก็จะทำเป็นแบบ sun ray เลยครับผมก็เป็นวิธีขัดที่ไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นเลยครับผมแล้วก็ด้านนอกก็จะมีการแกะลายเป็นลายคลื่นด้วยครับผมก็สวยงามมากๆเลยสำหรับตัวชิ้นเพจ3/4ตัวนี้ครับผมก็สวยงามเลย ส่วน detail จุดอื่นของเครื่องนะครับก็จะเหมือนกับ Lange ตัวอื่นเลยก็คือ Blue Steel ของตัวน็อตสวยงามมากๆ แล้วก็ตัวเม็ดทับทิมก็ใช้วิธีการฝังแบบชาตองในเกือบทุกๆ จุดครับผมก็จะมีน็อต blue steel ฝังรอบๆอีก 1 ชั้น เพื่อเป็นการยึดชาตองให้อยู่กับที่ และตัวเม็ดทับทิมสามารถทำงานได้อย่างแข็งแรงมากขึ้นด้วยครับผมก็ดีงามมากๆเลย ส่วนตัวจักรกของเขาเราจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นจักรกที่มีหมุด adjust ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับผมก็ดีงามมากๆสำหรับสปริงตัวนี้ แล้วก็ตัวที่สำคัญที่สุด แล้วก็เป็นตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเครื่อง Lange เลยนะครับก็คือตัวการแกะลายของตัว bridge คอหงตรงนี้นี่เองครับผมก็จะมีลายที่มันเฉพาะ แล้วก็เป็นการขัดแบบ freehand ด้วย ด้านต้านของจักรกอกตัวนี้ก็จะเป็นการขัดลาย pearlette ครับผมก็คือครบสูตรตามสไตล์ของนาฬิกาเยอรมันเลยครับผมก็ดีงามมากๆสำหรับเครื่องตัวนี้ครับสำหรับเรื่องการลงทุนนะครับจริงๆแล้ว Lange ตัวที่เป็น Limited Edition ของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่โอ๊ตว่าค่อนข้างคลาสสิกมากๆ แล้วก็มันเหมือนกับ Limited ของ Patek มันเหมือน Limited ของแบบโอเมก้าหรือ Rolex เลย เพราะว่ามันไม่ใช่เต็ดแบบซีซัวเต็ดหรือว่าเต็ดแบบที่เปลี่ยนสีหน้าอย่างเดียว หรือสกรีนอะไรบางอย่างแค่ที่ฝาหลัง แต่ว่ามันไม่มีอะไรแตกต่างจากรุ่นปกติทั่วไป Lange เนี่ยครับเวลาเขาทำ limited เนี่ยเขาจะมีใส่กิมมิคอะไรหลายๆอย่างเข้าไปที่มันน่าสนใจมากๆ ซึ่งมันเป็นทั้งกลไกมันเป็นทั้งฟังก์ชัน มันเป็นการขัดแต่งที่มันพิเศษกว่ารุ่นปกติธรรมดาทั่วไปจริงๆ อย่างตัว 1815 ปกติเป็น Power Reserve ตัวนี้มันดีไซน์กลไกพระจันทร์ที่แม่นที่สุดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งหรือว่าตัวที่มันเป็น ตัว Walter Lange ที่เป็นนาฬิกาที่สามารถ stop การเดินของตัวเข็มวินาทีได้ ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันที่มันแบบ มัน limited แล้วมันพิเศษจริงๆ มันไม่เหมือนกับแค่เปลี่ยนสีหน้าครับผม มันเลยกลายเป็นว่าโอ๊ตมองว่าถ้าเกิดเราจะเก็บ limited ของ Lange เนี่ยมันเก็บได้เลยครับผม แล้วก็มันลงทุนได้ในระยะยาวเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าสมัยก่อนตัวนี้มัน 800,000 กว่าบาทใช่ไหมอย่างที่โอ๊ตบอกตอนแรก แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นมาเป็น 100% เลย ซึ่งโอ๊ตว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบมันน่าเก็บมันพิเศษจริงๆ ใส่ไปแล้วมันไม่เหมือนใคร ซึ่งตรงนี้ก็เลยกลายเป็นอีกจุดหนึ่งที่โอ๊ตชอบมากๆสำหรับรุ่น limited ของ Lange ในทุกๆตัวเลย ก็ยังไงเดี๋ยวโอ๊ตจะมีนาฬิกาสวยๆดีๆอย่างนี้มาให้พี่ๆได้ชมกันอีกครับผม ยังไงโอ๊ตฝากกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณครับ